สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอการทรงตัวและการเคลื่อนที่ของกีฬาบาสเกตบอล มีเนื้อหาดังนี้ หนึ่ง การยืนเตรียมพร้อม ยืนแยกเท้าห่างกันประมาณช่วงไหล่ ให้น้ำหนักตัวเฉลี่ยที่เท้าทั้งสองข้างเคลื่อนไปทางปลายเท้า เข่างอและโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย หน้ามองตรง แขนกางออกเล็กน้อย ยืนในลักษณะกล้ามเนื้อผ่อนคลาย สอง การเคลื่อนที่แล้วหยุด ยืนแยกเท้าห่างกันประมาณเท่าช่วงไหล่ น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าทั้งสอง ค่อนไปทางปลายเท้าเล็กน้อย โน้มตัวไปข้างหน้า เข่างอเล็กน้อย สะโพกต่ำ ศีรษะตั้งตรง ตามองไปข้างหน้า แขนทั้งสองข้างยกขึ้น ชี้ไปด้านข้าง นิ้วมือกางออกและส่ายไปมาเสมอ เคลื่อนมือเท้าไปด้านข้างซ้ายหรือขวา ในลักษณะลากเท้าหรือ back slide ถ้าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายให้เท้าซ้ายนำและลากเท้าขวาตาม สองจุดสอง การสไลด์ไปทางด้านซ้ายขวา จากท่าการยืนทรงตัวยกมือทั้งสองข้างขึ้น ถ้าเคลื่อนที่ไปข้างใดให้ลดมือข้างนั้นต่ำลง อีกข้างยกสูงขึ้น เคลื่อนที่ไปทางเท้าใด ด้านนั้นต้องเป็นเท้านำ ให้ยกเท้าพอพ้นพื้นอีกเท้าหนึ่งเป็นเท้าตาม จะเคลื่อนที่ลากไปกับพื้น สองจุดสาม การสไลด์ซิกแซก เป็นการเคลื่อนที่มีทิศทางเกี่ยวข้องในการเคลื่อนไหวของร่างกาย ต้องอาศัยทักษะที่ถูกต้องและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเพื่อความชำนาญ จังหวะที่หนึ่งให้ก้าวเท้าสไลด์ไปทางด้านซ้ายแล้วจังหวะที่สองให้ก้าวเท้าสไลด์ไปทางด้านขวา สาม การกระโดด ย่อเข่าพับเอวเล็กน้อยก่อนกระโดดขึ้น น้ำหนักตัวอยู่เหนือเข่าทั้งสองเหวี่ยงมือทั้งสองข้างนำไปถีบตามด้วยการเหยียดข้อเท้าและเข่าเหยียดส่งด้วยปลายเท้าและเอว ลงสู่พื้นด้วยปลายเท้าทั้งสองข้างพร้อมๆกัน ย่อเข่าเพื่อผ่อนแรงกระแทก การกระโดดอาจกระโดดขึ้นด้วยเท้าเดียวหรือสองเท้าพร้อมกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการใช้ สี่ การจับลูกบาส โดยจับตรงกลางลูกบอลด้านข้าง ค่อนมาด้านหลังด้วยมือทั้งสองข้าง กางศอกออกเล็กน้อย กางนิ้วมือพอประมาณให้นิ้วมือทุกนิ้วและฝ่ามือสัมผัสลูกเต็มๆ หัวแม่มืออยู่ด้านใน ใกล้ลำตัว ตำแหน่งของบอลอยู่ระดับอก ยืนเท้าแยกหนึ่งช่วงไหล่ ย่อเข่าเล็กน้อย ให้ปลายเท้าส่วนใหญ่อยู่ที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง
Blame, blame it on my confidence. Oh, blame it on your measurements.